สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม ปลูกต้นไม้ ในสวนป่าร้อยล้าน ระยะสามคูณสาม นะครับท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้นี่ครับ ไม้สัก ปลูกระยะห่างสามคูณสามเมตรนะครับระหว่างร่องก็สามเมตรระหว่างต้นก็สามเมตร มีพยุง นะครับท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองไปปลูกได้ทำได้นะครับ นะแล้วผมก็มีกล้วยปลูกระหว่างตรงกลางของร่อง นี่ครับระยะสามคูณสาม ครับ ไม้หนึ่งปีนะครับอาจจะโตบ้างไม่เท่ากัน แล้วแต่ นะครับ บางต้นก็โตเร็ว บางต้นก็โตช้า นะครับอย่างมะค่านะผมบอกได้เลย นี่ครับมะค่า มะค่าโมง นะครับ โตช้ามากครับนี่แค่ปีกว่าๆ ไม้มะค่าที่ ที่ค่อนข้างจะโตช้านะครับ ผมก็ปลูก ผสมผสานครับก็มีครับข่า กล้วยนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองเอาไปปลูกได้ฮะ ระยะสามคูณสามเมตรนะครับ ระหว่างต้นสามเมตร ระหว่างแถวก็สามเมตรเหมือนกันนะครับนี่พยุง นี่ครับโตนะครับแต่ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ รอปีหน้าก่อนถึงจะทำ นะครับนี่ฮะ สูงครับ ปีกว่าๆนะครับ ผมบอกไว้ปีกว่าๆนี่ประดู่ก็ปีกว่าๆเหมือนกัน แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่แล้วแต่ดินนะครับแล้วแต่แต่ละจุดแต่ละจุดจะไม่เท่ากัน นะครับนี่ก็พยุงเหมือนกัน ทำไมบางต้น ต้นอย่างที่ผมบอกก็คือ ถ้าต้นราคาตักห้าบาท ต้นไม้จะยังไม่แก่งนะครับจะโตช้าแต่ถ้าต้นสิบบาทขึ้นไปนะฮะจะโตได้เร็วนี่ครับสัก ผมสูงเมตรเจ็ดสิบ อันนี้สองเมตรกว่าประมาณสองเมตรครึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งปล่อยก่อนนะครับนี่ฝนกำลังมานะ นี่เหมือนกันสัก มันตายผมเอามาซ่อม นะครับ นะฮะท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ ลองไปปลูกได้นะครับระยะสามคูณสาม นะครับนี่ มะค่าโมง นะครับ กล้วย ออกเครือหมดแล้วนะครับ ก็น่าจะเก็บผลผลิตได้ประมาณ สามสี่ เดือนข้างหน้า นะครับ พื้นที่ของผมไม่ได้ให้ว่างเลยครับ ผมบอกได้เลย นะปลูกทั้งหมดกล้วยต้นไม้ข่า กระชาย นะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่ที่จะมีให้อยู่ นะครับท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองเอาไปทำได้ครับ ป่าไม้เศรษฐกิจ นะครับ นี่ครับ ถ้าจะนับเป็นต้นก็คือนี่ครับ อันนี้มะค่าโมง ก็โตอยู่นะครับนี่ดูครับ นี่จากนี่ จะไปถึงตรงนี้ประมาณสามเมตรแต่จะไปถึงต้นสักนู่นหกเมตร นะครับแต่ระหว่างแถว ถ้าจะมาอยู่ที่ประดู่ต้นนี้ก็อยู่ที่สามเมตร แต่ผมปลูก สลับฟันปลานะครับออกทะแยงกัน หมายว่าปลูก สลับฟันปลาทะแยงไม่ให้ปลูกต้นไม้ตรงกัน นะครับในช่วงของสามคูณสามเมตร นะครับต้นสัก นี่นะครับสูงประมาณสามเมตรกว่า นะพยุงก็เหมือนกันนะครับสามเมตรแล้วครับ นี่ฮะโซน ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ ฝากกดติดตามชมกด subscribe กดแชร์ได้ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับปลูกระยะ สวนป่าสามคูณสามเมตร วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ